อ๋อลงน้ำไหม อยู่ ร้อนไหมเนี่ยร้อนไหม มันจะร้อนไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง ถืออะไรคะ
วิดีโอ
พาเพลินขาอยู่นู้น
อาเพลิน อาเพลินจะเข้าบ้านอย่างเดียวเลยเหรอ ฮะ สำรวจสำรวจสำรวจรอบบ้าน
ไปดูพื้นที่บริเวณรอบๆรถบ้านกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะคะ มีแพยื่นออกไปในริมบึงด้วยค่ะ แล้วก็นี่คือด้านในของรถบ้านนะคะ ก็จะกว้างขวางนะ ไม่แคบนะทุกคน สามารถอยู่ได้ 3 คนแล้วก็น้องหมา 1 ตัวนะคะ กว้างขวางมาก ใครจะไปพักรีบไปภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้นะคะ ในห้องน้ำมีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ แล้วก็ด้านในรถบ้านก็มีเครื่องครัวให้ด้วยนะ สิ้นเดือนเมษายนนี้คือไม่มีแล้วนะ ก็เขาจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นแล้ว ใครจะไปพักก็รีบไปเลยภายใน 30 เมษายนนี้ค่ะทุกคน